สายตรวจภาษา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมมาในสัปดาห์นี้นะครับสายตรวจภาษาของเราครับมีคุณผู้ชมที่มีคำที่สงสัยส่งมาจากทางบ้านครับนี่ก็คือคำว่า เจียระไน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปลุยพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ อืม ตรงกับที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ทอมเดินมาเนี่ยต้องบอกว่าแต่ละร้านนี่นะครับก็มีการสะกดที่แตกต่างกันออกไปครับและแบบไหนล่ะครับที่ถูกต้องเดี๋ยวเราลองไปถามพี่ๆแถวนี้กันดีกว่าครับ พี่คิดว่าคำว่าเจียระไนเนี่ยสะกดโดยใช้นอนหนูไม้หันอากาศยอยักษ์หรือไม้มลายครับ
นอนหนูไม้หันอากาศยอยักษ์ค่ะ
ไม้มลายแล้วก็นอหนูค่ะ
สระไอไม้มาลัยค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ชินตาค่ะ เจอบ่อย
เอาละครับคุณผู้ชมครับแต่ละคนก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปนะครับบางครั้งที่เราเห็นเนี่ยก็จะเขียนว่าเจียระไนบางครั้งก็มีเจียไนแบบไหนล่ะครับที่ถูกต้องหัวหน้าช่วยหาคำตอบให้ทีครับ
คำว่าเจียระไนเป็นคำกริยา มีความหมายว่าทำเพชรพลอยหรือแก้วให้เป็นเหลี่ยมหรือรูปตามต้องการแล้วขัดเงา คำนี้สันนิษฐานว่าเป็นคำที่แผลงมาจากภาษาทมิฬคือจาไน ส่วนคำในภาษาไทยไม่ทราบที่มาของคำชัดเจน หรือออกเสียงไม่ใกล้เคียงกับที่มาของคำ มักจะเขียนตรงตามเสียงอ่าน ดังนั้นเจียระไนจึงเขียนตรงตัวค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีคำที่สงสัยหรือไม่มั่นใจสามารถส่งรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้านี้หรือเข้าไปที่หน้าแฟนเพจของเราใน Facebook นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สายตรวจภาษาครับใครที่ส่งเข้ามาทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยล่ะครับภารกิจคราวหน้าจะเป็นคำอะไรนั้นติดตามชมกันให้ดีห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้ทอมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สายตรวจภาษา